อาหารเสริมไลซีนนะคะ ต้องนึกถึง VFcore ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ความอร่อยที่น้องแมวชอบเลยค่ะ อาการป่วยที่พบได้บ่อยในน้องแมวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกลุ่มอาการหวัดแมวค่ะ ก็จะมีอาการตั้งแต่มีอาการจาม มีน้ำมูก น้ำมูกใส น้ำมูกข้น รวมไปถึงมีขี้ตานะคะ บางตัวอาจจะมีอาการเจ็บปากร่วมด้วยก็ได้ ซึ่งจริงๆเราเรียกว่ากลุ่มอาการหวัดแมวเนาะ เพราะว่าเชื้อหลายอย่าง โดยเฉพาะพวกไวรัสแบคทีเรียนะคะ โรคที่สำคัญหวัดแมวในน้องแมวแล้วเราต้องทำวัคซีนเนี่ย มักจะเกิดจากเฮอร์ปิสไวรัสแล้วก็คาลิซีไวรัส อันนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่จำเป็นแล้วเราต้องทำวัคซีนนะคะ การทำวัคซีนเนี่ยช่วยป้องกันความรุนแรงของโรคค่ะ แต่ว่าไม่ได้ป้องกันการติดนะ แต่ว่าเวลาที่น้องแมวฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาการนะไม่รุนแรงมาก ในการรักษาโรคหวัดแมวนะคะ จากไวรัสเนี่ยเราก็จะให้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดโรคแทรกซ้อนนะคะ การลดน้ำมูกนะคะ อย่างเช่นการ nebulizer นะคะพ่นยาเพื่อลดพวกน้ำมูก พวกเสมหะนะคะ รวมไปถึงการให้น้องแมวเนี่ยไม่มีความเครียดให้อาหารเสริมเพื่อเสริมภูมิต้านทานนั่นเองค่ะ ก่อนจะให้ VFcore Lysine เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะว่าคุ้มค่าที่จะให้น้องแมวของเราไหม อันแรกเลยนะคะ เชื่อว่าทาสแมวและน้องแมวจะต้องชอบนะคะ เพราะว่ามีส่วนในการช่วยลดความเครียดให้กับน้องแมวค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าน้องแมวเป็นสัตว์ที่เครียดง่ายมากๆ แล้วความเครียดเนี่ยมีผลต่อเรื่องการเจ็บป่วยของน้องแมวมากๆ บางทีก็ทำให้ป่วยเรื้อรังหรือไม่หายสักที ตัวนี้นะคะจะเป็นสารสกัด Alpha Wave L-Theanine เป็นสารสกัดจากใบชาเขียวค่ะ อันต่อมานะคะ ชื่อว่า VFcore Lysine ไม่มีไลซีนไม่ได้ค่ะ ในหนึ่งซองจะประกอบด้วยไลซีน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ ถือว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ในการที่ช่วยประกอบการรักษาโรคหวัดแมวจากเฮอร์ปีสไวรัสค่ะ ส่วนประกอบที่สามนะคะ เป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือ Melofit เอส โอ ดี ค่ะ อันนี้เป็นสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งสารสกัดนี้ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ เพราะอนุมูลอิสระเนี่ยทำลายลึกถึงระดับเซลล์ค่ะ ถ้าเซลล์มีการอักเสบเจ็บป่วยเสียหายนะคะ อนุมูลอิสระเนี่ยก็จะปล่อยออกมาเยอะก็ยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดโทรมลงนะคะ อันนี้ก็จะไปช่วยได้ อันต่อมานะคะเป็นสารสกัดจากยีสต์สามชนิดนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่าง ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยเรื่องของการปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันค่ะ และอีกอันนึงนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือตัวพรีไบโอติกนะคะ ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์หรือว่า ฟอส ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพรีไบโอติกซึ่งจะเป็นสารอาหารของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้นะคะทำให้ร่างกายเนี่ยมีสมดุลที่ดีในลำไส้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีสมดุลที่ดีในลำไส้นะคะ เรื่องการดูดซึมสารอาหารที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ยดีแล้วก็สมดุลได้เช่นกันค่ะ นอกจากสารประกอบสุดล้ำขนาดนี้แล้วเนี่ยรสชาติยังดีด้วยสังเกตน้องแมวนี่คือชื่นชอบมากๆนะคะ น้องแมวเลียเพลินกินอร่อยขนาดนี้นะคะ แต่ไม่มีการเติมเกลือใน VFcore นะคะ ที่มีความน่ากินและน้องแมวชอบเนี่ยเพราะว่าผลิตมาจากปลาทูน่าขาว ซึ่งเป็นวัตถุดิบพรีเมียมเกรดเดียวกับที่คนเรากินเลย แล้วก็ควบคุมปริมาณโซเดียมด้วย ทาสแมวคนไหนอยากให้แมวเลียน้องแมวแล้วมีประโยชน์กับสุขภาพบำรุงสุขภาพได้ เพราะพัฒนาโดยทีมสัตวแพทย์ อย่าลืม VFcore Lysine นะคะ